วันนี้ผมจะมาแนะนำเพจขายรหัส ROV ไม่โกงเครดิตเพียบผมรับประกันร้านนี้ได้เลยนะครับผมซื้อขายได้จริงนะเพื่อนๆน้องๆคนไหนนะที่กำลังมองหารหัส ROV ในราคาถูกเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทขึ้นไปนะครับผมคุ้มกว่าเติมแน่นอนนะครับผมนะผมแนะนำเพจนี้เลยครับผมนะชื่อแอดมินต้น ที พี เซเว่น นะครับผมนะมี ไอ ดี เยอะมากนะลงขายทุกวันเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็สามารถที่จะเข้าไปทักแชทกันได้เลยนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะซึ่งในวันนี้นะผมก็จะมาจัดกิจกรรม ห้าแสน Subscriber นะครับผมนะถึงตอนนี้จะยังไม่ถึงก็เถอะนะอีก ห้าถึงหกพัน sub ก็จะถึงแล้วนะครับผมนะฮะก็ถือว่ามาจัดกิจกรรมล่วงหน้ากันเลยดีกว่านะครับผมนะก่อนที่เราจะไปดูกิจกรรมนะฮะก็ฝากกดไลค์ผมคนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะเพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคนะซึ่ง skin ที่ผมจะแจกนั่นก็คือพี่ปลาหมึกชูชิของเรานั่นเองนะครับผมนะผมเชื่อได้เลยว่า สายเทพทูต้องมีกันแล้วทุกคนนะครับผมนะเพราะว่ามันลดเหลือ สามสิบห้า คูปองนะลดกระหน่ำ summer sale เลยทีเดียวนะจาก ห้าร้อยสิบ คูปองนะครับผมนะเหลือ สามสิบห้า คูปองสุดยอดสุดๆไปเลยนะวันนี้ผมก็จะมาแจกสำหรับสายฟรีนะครับผมนะฮะก็ ห้า ตัวนะครับผมนะฮะวันนี้ผมจะมาแจก ห้า ตัวสำหรับสายฟรีนะครับผมนะกติกาง่ายๆก็เพียงเข้าไปกดอ่าเข้าเข้าไปกดไลค์เพจผมนะครับผมนะเพจนี้เลยนะครับผมนะซีเกอร์นะครับผมสำหรับลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามากดไลค์คือมันจะมองเห็นอ่ามันจะเห็นเขาเรียกว่าอะไรคนกดไลค์นะครับผมนี่ก็เป็นเฟซของผมเองใครอยากเห็นหน้าตาผมก็ search หาเองนะครับผมนะเออนะครับผมนะฮะก็ลิงก์เพจนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะก็เข้ามากดไลค์เพจคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับผมแต่ว่าถ้าเพจผมครบ หนึ่งพัน ไลค์ผมก็จะแจกเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะจากห้าตัวกลายเป็นสิบตัวนะครับผมนะฮะถ้าเพจผมถึง สองพัน ไลค์นะครับผมนะฮะจากสิบตัวก็เพิ่มไปอีกอีกสิบตัวก็รวมกันทั้งหมดอีก ยี่สิบตัวกลายเป็นยี่สิบตัวนะครับผมนะถ้าเพจผมครบ สามพัน ไลค์นะครับผมนะผมก็จะแจกเพิ่มขึ้นไปอีกนะเป็นสามสิบตัวเลยทีเดียวนะครับผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เยอะมากๆเลยนะครับผมนะสามสิบคนนะฮะสามสิบตัวสามสิบคนนะครับผมแจก skin นี้นะฮะแต่ว่าที่ผมจะ อ่าเขาเรียกอะไรวันวันประกาศผลนะครับผมก็ภายในสามวันเท่านั้นนะเพราะว่า skin ของพี่หมึกของเรานะครับผมก็สามวันนะซึ่งมันจะลดราคาอยู่สามวันเท่านั้นซึ่งผมจะแจกในวันที่ วันที่เท่าไหร่วะมันสามวันใช่ไหมวันนี้วันที่สิบห้าว่าผมจะแจกวันที่สิบแปดนะครับผมนะสามวันนะฮะซึ่งมันจะเป็นวันสุดท้ายพอดีนะที่ skin นี้มันลดอ่าราคาเหลือวันสุดท้ายพอดีนะครับผมนะฮะก็ อ่าสำหรับที่ประกาศผลนะครับก็ที่เพจนี้อีกเช่นเคยนะครับผมก็จะแจกอยู่ที่เพจนี้นะครับผมนะก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์เพจผมกันด้วยนะครับผมนะก็จะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเพิ่งผมเพิ่งสร้างเพจนี้มาแบบใหม่ๆแบบสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนะครับผมนะก็ผมก็จะทำการแคปรูปภาพคนที่แบบกดแชร์เอ้กดไลค์ให้ผมนะครับผมนะก็จะแบบประกาศผลแล้วผมก็จะทำการทักมงทักเฟซนี่คือผมเห็นใช่ไหมผมอันนี้คนเห็นอ่ะไอ้นี่มันกดไลค์เฟซผมนี่หว่าอันนี้คือเฟซผมนะผมจะบล็อกให้อ่ะผมก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์ได้นะแล้วก็กด อ่าเพิ่มเพื่อนแล้วก็กดแชทไปได้นะครับผมนะฮะซึ่งคือที่ผมทำแบบนี้ก็เพราะว่ามันมีแบบ เกรียนผมเรียกว่าเกรียนเลยดีกว่านะที่ผมแบบว่าทำกิจกรรมที่ผ่านๆมาที่แบบให้คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ใช่ไหมแล้วก็ผมจะแคปรูปคอมเมนต์นั้นแล้วก็มาโพสต์แล้วก็ให้มาติดต่อผมเองแต่ว่ามีเกรียนเนี่ยปลอมตัวมาครับผมไอสัตว์เอ้ยไม่ใช่แต่ผมไม่รู้อะผมก็ต้องแจกเกรียนไปแล้วผมก็ต้องแจกตัวจริงไปด้วยรวมทั้งหมดผมต้องแจกสองคนคือแบบ โคตรเครียดเลยแบบมึงเกรียนได้ไงวะผมก็เลยตัดปัญหาเอาแบบนี้เลยดีกว่านะครับผมจะได้แบบเกรียนไม่ได้นะเพราะว่ามันเห็นเลยนะแบบตัวตัวเป็นๆเลยนะครับผมนะที่แบบว่าสมมติว่าอันนี้กดปุ๊บผมก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับผมนะผมก็แวะเข้ามาโปรโมทเฟซผมนิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะฮะอ่าเขาเรียกว่าอะไรอยากติดตามชีวิตส่วนตัวอยากเห็นหน้าผมนะฮะก็นี่เลยนะครับผมลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเหมือนกันนะผู้ติดตามทั้งหมดสอง สองหมื่นเก้าพันนะครับผมจะ สามหมื่น แล้วนะครับผมนะก็จะ โพสต์เรื่อยเปื่อยของผมนะครับผมและใครอยากเห็นหน้าผมก็สามารถที่จะเข้ามาดูมาแลได้นะครับผมนะตามนี้เนาะก็โอเคสำหรับอากิจกรรมนี้น่าจะบอกครบถ้วนแล้วนะคือผมจะทวนให้อีกรอบก็แล้วกันนะครับผมนะฮะหนึ่ง อ่าแรกๆเลยผมจะแจกอยู่แล้วนะครับผมห้าคนนะครับผมแรกๆนะโดยที่แบบว่าถ้าเพจผมไม่ถึงไม่ถึง หนึ่งพัน ยังไงผมก็แจกอยู่แล้วห้าคนนะแต่ว่าถ้าเพจผมถึง หนึ่งพัน ผมก็จะแจกเพิ่มนะกลายเป็นสิบตัวนะถ้าเพจผมครบ สองพัน ไลค์ผมก็จะแจกเพิ่มเป็นอีกยี่สิบตัวนะฮะแต่ว่าถ้าเพจผมครบ สามพัน ไลค์ผมก็แจกอ่าไปสามสิบตัวนะครับผมนะก็เข้าใจง่ายๆนะครับผมนะสำหรับกิจกรรมผมนะไม่มีอะไรมากมายเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนก็แล้วกันนะฮะบายผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบาย